โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมหน้ากากไฟแล้วก็ชุด Black Demon นี่ครับทุกคนก็กลับมาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับทุกคนจะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดู กันพร้อมกันครับ โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนมีก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนมันมีกิจกรรมมาใหม่นะทุกคนก็จะเป็นของเก่านะผมที่กลับมาใหม่นั่นเองนะทุกคนก็จะเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนที่ฝากกดติดตามเนี่ยผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยนะครับทุกคนมารับกดแล้วนี่ผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับไป ไปดูกันเลย สำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะมีนะครับผมกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมนะผมหน้ากากไฟและ Black Demon นี่ครับผมก็กิจกรรมนี้ผมจะมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนถึง สอง พฤษภาคมนั่นเองนะทุกคนกิจกรรมนี้นะสามารถใช้โทเค็นสากลได้นั่นเองเนี่ยครับทุกคนก็ ใครที่แบบรอหน้ากากไฟอยู่นะครับทุกคนก็มาได้เลยเนี่ยผมสำหรับกิจกรรมนี้นะทุกคนก็จะเป็น มาในตู้เนี่ยครับผมตู้เอ่อ กาชารังผึ้งนั่นเองเนี่ยครับน้องๆฮะ ก็จะ คือสามารถแลกได้ด้วยนะครับน้องๆ แล้วก็สามารถใช้ไอตัวนี้ได้นะครับตัวเพชรเนาะ ก็มาเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน ก็นี่ครับผมสำหรับนี่ครับผมอ่า ชุดอันนี้นะผมจะแลกหกร้อยหกสิบเก้าเพชรเอ้ยสองร้อยหกสิบเก้า หกร้อยหกสิบเก้าโทเค็นนะครับผมส่วน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าหน้ากากไฟนะครับทุกคน หน้ากากไฟอันนี้นะครับผมสามร้อยหกสิบเก้าโทเค็นนะครับผมส่วน อ่าอันนี้นะครับผมสีม่วงจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโทเค็นนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโทเค็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโทเค็นนะครับตามลำดับนะครับทุกคน โอเคนะครับผมก็ สำหรับไอ้หน้ากากไฟพี่มีแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะไปเอาเป็นอันนี้เลยนะครับน้องๆเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไอชุด Black Demon นะครับทุกคนโอเคนะครับก็ ชุดหน้ากากไฟนะครับผมสามร้อยหกสิบเก้าโทเค็นเนาะ ก็มาดูกัน มา กดเลยแล้วกันนะทุกคนตอนนี้พี่มีเท่าไหร่อ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เริ่มต้นแค่ สิบสอง บาท โคตรถูกทุกคน และยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีก หรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
สามเพชรนะครับก็ มาดูกันว่าที่จะหมดกี่เพชรนะครับทุกคน โอเค หรืออาจจะได้ก่อนหรือเปล่าทุกคน อ่า น้องๆหมดกันเท่าไหร่นะผมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะทุกคนพี่ก็อยากจะรู้ว่าน้องๆอ่า หมดกันกี่เพชรนะครับน้องๆ โอเคนะ เออ ก็เดี๋ยวพอพี่ได้สามร้อยหกสิบเก้าโทเค็นเดี๋ยวพี่จะสรุปเพชรให้ดูฟังรอบหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเออนะครับทุกคนจะได้รู้ว่ามันใช้กี่เพชรนะครับทุกคน รอบนี้สิบห้าเพชรงั้นพี่ขอกดไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบางทีแบบมันจะได้เร็วๆนะครับทุกคนคลิปอาจจะช้านะครับทุกคน เออพี่ว่ามีสิบกว่านาทีแน่นอนนะครับ โอเค ปึ้ง โหคือไม่ออกเลยเหรอ ออกสักหน่อยเถอะนะ เออ วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะครับทุกคน จะสิ้นเดือนแล้วเฮ้ยได้ได้ชุดนี้ได้ชุดสีฟ้า อุ้ย เอาเรื่อง โอเคได้ชุดสีฟ้ามานะครับทุกคน เออ ซึม โอ้โห คือเกลือมากทุกคน เออ สามร้อยเท่าไหร่อ่ะสามร้อยหกสิบเก้าโทเค็นเหรอ สามหกเก้านะครับทุกคน เฮ้ยได้ชุดนี้อีกแล้วทุกคน <laughs> สามหกเก้านะครับ โห สามหกสอง สามเจ็ดเก้าโอเคทุกคน โหมันมันแพงเกินไปหรือเปล่าชุดแบ็คเดมอนเนี่ย <laughs> มันแพงเกินไปหรือเปล่าครับทุกคน โห หืมทุกคน เหลืออีกสามร้อยโทเค็นอ่ะกว่าจะได้ ก็นะครับผมตอนนี้พี่มีตอนนี้อยู่ที่ เอ่อสะแปดพัน แปดพันสองร้อย อืม แปดพันสองร้อยนะครับผมเจ็ดสิบแปดเพชรนะครับ เท่ากับ หน้ากากไฟนะครับทุกคน หน้ากากไฟนะครับผม คือ เอาง่ายๆคือหน้ากากไฟอ่ะ สามพันกว่าเพชรทุกคน และไอชุดนี้อ่ะคิดว่ากี่พันเพชร หกพันเพชรจะพอหรือเปล่าทุกคน แพงเกินทุกคนจริง นะครับน้องๆน้องๆหมดกันกี่เพชรครับผมได้ไอ้หน้ากากอันนี้นะครับทุกคน เออทุกคน พี่ว่าพี่ไม่เอาต่อดีกว่าว่ะมันเปลืองเพชรอ่ะทุกคนจริงๆนะ เออ ทุกคนคิดว่าไงครับมันแพงเกินหรือเปล่าครับทุกคน คอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนคือ คือมันเปลืองเพชรเกินอ่ะง่ายๆเลยนะทุกคน คือหน้ากากไฟแค่ประมาณสามพัน สามพันสามร้อยเท่าไหร่ตะกี้นี้นะครับผม สามพันสามร้อยสี่สิบห้าเพชรได้หน้ากากไฟนะครับทุกคนเออนะครับแล้วก็จะมีชุดพวกนี้พี่ได้มาสองชุดนะครับทุกคน เออ ก็คือแบบ โอ้โหแพงเกินนะทุกคน ขออนุญาตไม่แลกนะครับผม หรือยังไงครับหรือจะเอาดีอะทุกคน หน้ากากอันเนี้ยเออ มันเอาไปใส่กับอะไรดีอะทุกคน เออ ทุกคนคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนยังไงก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค โอเคครับทุกคนก็นี่ครับผมก็คือมันก็จะใส่กับพวกนี้ได้นะทุกคน เออเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ใส่หน้ากากไฟนะครับทุกคน นี่เป็นไง เท่ปะ พี่ว่ามันก็เท่อะทุกคน ประมาณนี้อะทุกคนแต่ว่าพี่มีแร็กนาร็อกไงคนมันมีอะเออ เราใส่แร็กนาร็อกกันเนาะทุกคนโอเคนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมนะครับผมมีกิจกรรมฟรีนะครับที่แบบว่าเออหลายๆคนคงได้ละมั้งทุกคนก็จะมีการอ่าสงกรานต์นะครับผม สงกรานต์บิดมันศาสตร์ครับผมแลกโทเก้นเนาะก็จะมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมถึงยี่สิบมีนาคมแล้วก็จะมีนี่ครับเล่นเล่นรับปืนด้วยนะทุกคนเป็นปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนก็เมื่อวันสองวันนี้คือแบบมี เอ เค ไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นฟาร์มาสนะครับผมเลเวลเจ็ดนะทุกคนเออนะครับ แต่ว่าคือได้ท่าด้วยปะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ท่าด้วยหรือเปล่านะครับทุกคนก็เล่นกับเพื่อนแค่เกมเดียวทุกคนก็ได้แล้วว่ะทุกคนเออนะครับทุกคนเราก็จะมีพวกอ่ะอันนี้อีกนะครับทุกคนเราก็มีเก็บผนึกคริสตัลนะครับผมก็ลองมาอ่านได้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีบัตรสร้างงงสร้างง่องอีกนะครับทุกคน แล้วก็จะมีแลกโทเค็นนะครับผมเสียงพี่ยัดนะครับ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรนะครับผมเรามีคาตนะนะครับเราก็จะมีแบนเนอร์นะครับผมมีท่าทางนะครับท่าทางแบบนี้นะ จึ๊บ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 นี่ฮะ นี่ แล้วก็มีไอซ์วอลนะครับมีเสียงนะครับมีมอไซค์นะครับผมสุดหล่อเด็กแว้นนะครับแล้วก็มีชุดนะครับผมเป็นชุดแพ็คสุดหล่อสัตว์น้ำนะครับใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนี่ครับทุกคนแล้วก็จะมีของอื่นๆอีกมากมายนะทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน